โดนปลุกมาตำข้าวเกรียบแต่เช้าค่ะ <laughs> ดูหน้าตาดูอารมณ์นะคะ
เลี้ยวชั่ว
<laughs>
น้าผมอะไรอยู่
นี่ค่ะ วันนี้ก่อนไปทำงานนะคะ แม่อองปูมีงานเช้า เดี๋ยวพามาดูขั้นตอนการตำข้าวเกรียบว่าวแบบโบราณของเรากันก่อนเลยนะคะ เราใช้ข้าวเหนียวนึ่งนะคะ แล้วก็นึ่งให้นุ่มๆ แล้วก็นำมาตำแบบนี้ค่ะ นี่คือครกมองนะคะเพื่อนๆ ใครเคยเห็นบ้าง ครกมองแบบโบราณนะคะ เราก็จะต้องใช้แรงงานนะคะ ในการตำวันนี้มีแรงงานสามคนด้วยกันนะคะ วันนี้ช่วยกันตำสามคนตำก็ใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆต่อหนึ่งครกนะคะ กว่าข้าวของเราจะละเอียดนะคะ
เอาพอแล้วเล็กแล้ว น้ำตาลใส่กัน
อืมอ่าทำไม
เล็กเล็ก
เมื่อนี้ทำไมเล็กไวจังนะ
เขานึ่งส่งเฮียอู้แต่แล้วมักใหญ่
อ๋อ อืม ไปแล้ว
อย่าอย่าพอหยอหำวางไว้ก่อน
ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ
ให้มันตรง
สูตรเด็ดเฉพาะบ้านเรานะคะ มีน้ำตาลมีงานะคะ
อุ้ย
บอกทางนี้ไปหาฟ้าแล้ว
อืม อ่า
เหี่ยมะพร้าว
ซ่อม ซ่อมครกมองก่อน
พอกลับไปเบื้องบ้านไปมะพร้าวอย่างนี้ อย่าพอตำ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 ใส่บุบเถอะ
เอาไปเอามะพร้าวก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวอันนี้
ลืมมะพร้าวนะวันนี้
<laughs> นี่ก็บอกไว้นำกันเนาะ
แม่เอาไป
ย้อนใส่อันเดียวกันไว้นะ
คว้าเมื่อคืนเนี่ย
อืม
คว้าเมื่อคืนนี้เราไม่ได้เก็บ
เช้าไม่เช้าดูค่ะเพื่อนๆ พระเพิ่งมาบิณฑบาต
ไปตำๆได้มันง่ายเอาไปเบิดแล้ว
<laughs> พระเพิ่งมาบิณฑบาตนะคะ ไม่ได้ใส่ อ้าว นี่สูตรเด็ดของพวกเรานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ โอ้ย สาธุบุญด้วยกัน สาธุบุญกับเขานะคะ เราไม่ได้ใส่บาตรเลย เพราะว่าเราจะรีบไปทำงานวันนี้แม่งปูมีจัดโครงการขยะ นะคะ เป็นเจ้าของโครงการจะต้องไปแต่เช้านะคะ แต่ว่าแอบแวะมาเก็บภาพบรรยากาศการตำครกมองให้เพื่อนๆได้ชม เพราะว่าหลายคนนะคะ คอมเมนต์มาว่าไม่เคยเห็นนานแล้วนะคะ ไม่มีแล้วเนาะ หาดูยากแล้วนะคะ เพื่อนๆครกมองแบบโบราณนะคะ อนุรักษ์ไว้นะคะ เพื่อนๆบ้านแม่ปูตอนนี้มีอยู่ สองสาม ตัวนะคะ จะมีอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ของบ้านป้าอีกที่หนึ่ง แล้วก็เป็นของคุณตาแม่น้องปูเป็นคนทำทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ทำไว้บ้านตัวเองสักอันค่ะ ทำไว้แต่บ้านคนอื่นนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนๆๆแบบนี้เลย จะให้แป้งเขาผสมกับ เครื่องให้หมดนะคะ เราจะได้ละเอียดเร็วๆ จะได้เข้ากันเร็วๆ ก็จะได้ไปทำแผ่นต่อค่ะ ไปทำแผ่นตากไว้สักครึ่งวันนะคะ ประมาณบ่ายโมงก็เก็บได้แล้วค่ะเพื่อนๆเออ
เก็บซะเก็บมัดไว้เลยแม่
ใครนะคะที่อยากทานนะคะ ทักแชทมาหาแม่อองปูได้ ปกติแล้วแม่อองปูจะไม่ ไม่โพสต์ขายนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่อองปูขี้เกียจส่ง <laughs> มีหญิงด้วยนะคะแม่ค้า แม่ค้าหญิงค่ะ ค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้แม่ปู แม่ปูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ